ถ้าคุณไม่รอเขาแล้วเนี่ย ชีวิตของคุณจากนี้มันจะเป็นยังไงคะ จากคำถามนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาให้ไพ่ช็อตตอบคำถามนี้กันค่ะว่า ถ้าตัวคุณเลือกที่จะไม่รอเขาแล้ว เลือกที่จะเดินหน้าไปอย่างเต็มกำลังเลยเนี่ย ชีวิตของคุณจะเป็นยังไงคะ ในใบแรกเลย ไพ่มันขึ้น The Fool สอดคล้องกับคำถามที่เราตั้งไว้เลยค่ะ มันหมายความว่าณเวลาเนี้ย คุณเลือกในการปล่อยความสัมพันธ์นี้แล้วนะ แต่ใจของคุณยังมีความคิดถึง มันเป็นคำว่าเป็นห่วงแหละ คุณน่ะยังมีความเป็นห่วงเขา ต่อให้ตัวไม่ได้ติดต่อกันหรือไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่คุณยังมีจิตที่ยังนึกถึงเขาอยู่ แต่คุณก็บอกตัวเองว่ามันไร้สาระ ในการที่จะต้องแบบมานั่งคิดถึงมานั่งอะไรแบบนี้คือ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขามันดูจะเป็นไปไม่ได้ คุณตั้งใจในการที่จะตัดจบ ต่อให้ยังมีความนึกถึงยังมีความห่วงใยเขาแค่ไหนนะคะ คุณเลือกในการตัดจบ หรือบางคนอาจจะถึงขั้นบล็อกหรือปิดกั้น จะเป็นเขาบล็อกคุณหรือคุณบล็อกเขาก็ได้นะคะ มันเป็นการตัดขาดถอยห่างนะคะ แต่เหมือนในใจยังมีความแบบเฝ้ารอ ในความห่างก็ยังมีความห่วงนะคะ โอเค กลับมาที่คำถามของเราค่ะว่า ถ้าตัวคุณเลือกที่จะไม่รอแล้วเนี่ย ชีวิตของคุณจากนี้ไปมันจะเป็นยังไงต่อคะ เลิศไง คำตอบมันคือเลิศไงคะ ไพ่มันคือ The Sun คุณจะมีโอกาสในชีวิตที่มันดีกว่าเดิม ดียังไง The Sun คือคุณจะหลุดพ้นจากการ คุณจะรู้สึกมีความสุขมากขึ้นน่ะ คุณคิดดูนะคะ ในช่วงเวลาที่คุณรออ่ะ คุณอาจจะพยายามบอกตัวเองว่าไม่รอไม่รอหรือไม่ได้คิดอะไร คือเมื่อไหร่ก็ตามลองคิดดูนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอ่ะรอใครสักคนน่ะ จิตใจของเรามันจะอยู่กับคำว่าความกังวล เมื่อไหร่เนาะเขาจะทักข้อความมา เมื่อไหร่เขาจะเป็นฝ่ายในการติดต่อมาหาเรา เขาจะมี reaction อะไรไหม เขาจะมายืนอยู่หน้าบ้าน มาง้อเราหรือเปล่า คือในความนิ่งมันมีแต่ความกังวลเต็มไปหมดเลยอ่ะ มันมีแต่ความรู้สึกที่แบบกังวล รอคอย มันเหมือนจิตของคุณไม่เป็นอิสระ มันอยู่ติดกับคำว่าความกังวล และไม่มีความสุขเลย เพราะฉะนั้นเมื่อคุณเลือกที่จะไม่รอเขานะคะ คุณเลือกที่จะปล่อยวาง ความสบายใจมันเกิดขึ้น และตัวคุณน่ะจะมีโอกาสในชีวิตที่มันดีขึ้น ขอขยายเดอะซันหน่อย เนี่ย The Sun ก็มา The Star ก็มา แสดงว่าคุณจะมีโอกาสในเรื่องของการงานหรือ Big Project ที่มันจะสร้างชีวิตให้กับคุณมากยิ่งขึ้น สำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวแล้วคุณรู้สึกว่างานของคุณมันติดขัด คุณเตรียมตัวเลยนะคะ เมื่อคุณเลือกในการที่จะ ตัดสิ่งที่มันฉุดรั้งคุณน่ะ โดยเฉพาะความรู้สึกอะ คุณงานของคุณเป็นงานที่ต้องใช้ไอเดีย ใช้ความคิดความตั้งใจสูง พอมันติดบ่วงอยู่กับความกังวล งานคุณไม่ไปไหนเลย พองานคุณไม่ไปไหนการเงินของคุณมันก็แย่สิคะ ทั้งหมดนี้เนี่ยมันเกิดกับจิตของคุณที่มันพ่ายแพ้ให้กับความรู้สึกของตัวเองทั้งนั้น เมื่อคุณเลือกในการที่จะ ไม่รอละ ยังไงชีวิตของฉันก็ต้องก้าวไปข้างหน้า ไม่ว่าเขาจะกลับหรือไม่กลับยังไงในเวลานี้เราจบกันแล้ว มันคือคำตอบที่มันชัดเจนนะคะ ไม่ว่าอนาคตเขาจะกลับไม่กลับ แต่ในเวลานี้มันคือการจบกันไปแล้ว คุณก็ต้องเดินหน้าไปก่อนสิคะ เมื่อคุณเลือกจะตัดความกังวลที่มันฉุดรั้งความคิดของคุณ หัวสมองคุณจะแล่น ไอเดียการหาเงิน แล้วคุณเป็นคนที่มีความสามารถอยู่แล้วเนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่อยากให้โอกาส คุณเป็นคนมีความสามารถ คุณเป็นคนที่มีไอเดีย แต่หลายๆครั้งอ่ะคุณเป็นคนที่ทำอะไรตามอารมณ์ มีอารมณ์ทำแบบ บ้าบอคอแตกเลยค่ะ แต่ไม่มีอารมณ์ทำนี่คือหยุดนิ่งเลย ดังนั้นน่ะ ตัวคุณน่ะจะมีไอเดียและพัฒนาในเรื่องของตัวงานได้มากยิ่งขึ้น เป็นบ้าเป็นหลังในเรื่องของการทำงานเลย คุณจะบุกลุยสู้ ตั้งใจในการทำงาน คุณจะ enjoy กับชีวิตอ่ะ ความมั่นใจของคุณจะกลับมานะ จากการที่คุณน่ะหมักตัวจมปลักอยู่กับการเฝ้ารอคนคนหนึ่ง สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือคุณเริ่มไม่มั่นใจตัวเอง สงสัยตัวเองว่า คุณคงห่วยแตกแบบที่เขาพูดจริงๆแหละ แต่ความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่เลย คุณแค่หมดความมั่นใจจากคนคนหนึ่งที่ไม่ได้เห็นคุณค่า ในแบบที่คุณต้องการ มันไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีค่านะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะมีไฟในชีวิตมากยิ่งขึ้น ไฟนั้นอาจจะมาจากหนี้ก็ได้นะ ก่อนหน้านี้น่าจะแบบทำไว้เยอะนะคะ เอื่อยเฉอยกับชีวิตจนเป็นหนี้เป็นสินบานตะไทยก็ได้นะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณจะตั้งสติได้ และมีแนวโน้มในการที่จะเปลี่ยนชีวิตตัวเองค่ะคุณขา คุณจะมีโอกาสในการเปลี่ยนชีวิตในทิศทางที่มันดียิ่งขึ้น คุณมีเรื่องเกี่ยวกับการเดินทาง ยิ่งเดินทางยิ่งได้เงิน นะคะ โอ้โห ปีหน้าจะเป็นปีแห่งการที่คุณน่ะ เดินทางเยอะมาก จะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศก็ได้ คือชีวิตของคุณไม่หยุดนิ่งอ่ะ มันหลายๆคนอาจจะมีจ็อบมากกว่า1จ็อบก็ได้นะ หรือว่ามีงานพิเศษ งานเสริมเพื่อเพิ่มรายได้ เห็นไหมคะ พอจิตของเรามันไม่ผูกติด กับความกังวลน่ะ มันแล่นปื๊ดเลยชีวิตนะคะ ใครที่บอกว่าโอ้ยชีวิตฉันดวงตก ลองกลับมาทบทวนตัวเองให้ดีค่ะ เรากำลังผูกความคิดวางจิตของเราอะ ไว้กับสิ่งที่มันไม่มีคำตอบหรือมันเป็นไปไม่ได้ไหมคะ พอคุณเห็นถึงความเป็นไปได้ในชีวิตแล้วกลับมามีความมั่นใจตัวเองอะคุณถึงได้กลับมาดีขึ้นไง เพราะต้องยอมรับเลยค่ะว่าคุณอะเป็นคนที่มีความสามารถเนี่ย การเงินที่หดหาย การเป็นหนี้เป็นสินที่ผ่านมา คุณจะกลับมาทำให้ตัวเองกลับมา พลิกฟื้นตัวเองอะทำให้การเงินของคุณกลับมาดีขึ้นค่ะ เนี่ย สวยๆ พอวิ่งตามเขาเป็นบ้าเป็นหลังเนี่ย การเงินหดหายค่ะ แต่พออยู่กับ ตัวเองอยู่นิ่งๆเฉยๆ คุณกลับมีความแบบ มีเสน่ห์ในตัวเอง ออร่าของคุณจะพุ่งทะยาน การเงินของคุณจะกลับมามากขึ้น ปีหน้าจะเป็นปีทองของคุณค่ะ หรือเป็นปีที่พลิกฟื้นให้ชีวิตของคุณน่ะ กลับมาเลิศอีกครั้งได้ กลับมาดีอีกครั้งได้ มันจะสวนทุกกระแสเลยค่ะ ชีวิตของคุณมันจะกลับมาดีขึ้นได้ นะคะ ตัวเขาเองก็จะได้รับกรรมในสิ่งที่เขากระทำ คนที่เขาไปทำไปเลือกเนี่ย ทิ้งคุณไปแล้วไปเลือกคนนั้น เขาก็จะมีปัญหาในช่วงปลายปีนะคะ สุดท้ายเขาจะเลิกและจบกันไป แล้วกลับมาขอโอกาสจากคุณ สุดท้ายตัวคุณจะยังไงเนี่ย คุณก็จะนิ่งนะ เพื่อดูพฤติกรรมของเขาว่าพฤติกรรมของเขาเนี่ย มันจะไปในทิศทางไหน แต่ในเวลานี้คุณไม่ค่อยมีเวลาในการจะยุ่งเรื่องของเขาเท่าไหร่เลยค่ะ เพราะว่างานก็รัดตัว การเงินก็ดีไปหมดเลยอะเรื่องอะไรจะต้องเอาตัวเองอะกลับมาตกอยู่ในสภาพของการแบบย้ำคิดย้ำทำ ดังนั้นนะคะ พลังงานหน้าไพ่นี้เป็นพลังงานที่ดีค่ะ และสิ่งหนึ่งที่ไพ่ได้สอนเราก็คือ คุณ ต้องเอาตัวเองออกมาจากความกังวลได้แล้ว ความกังวลมันบั่นทอนคุณ ให้คุณไม่ได้ไปไหน ให้พลังงานชีวิตของคุณมันแย่ลง แล้วคุณก็สงสัยในตัวเอง ไม่มั่นใจในตัวเอง แล้วสุดท้ายชีวิตของคุณก็ไม่ดีอย่างที่คุณคิดจริงๆ แต่เมื่อคุณน่ะหันกลับมาโฟกัสตัวเอง ใส่ใจตัวเอง ดึงศักยภาพในชีวิตของคุณ พุ่งไปที่เรื่องของการงานการเงินการสร้างชีวิต คุณจะพลิกฟื้นตัวเอง คุณจะกลับมาเป็นคนที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมได้ และเมื่อนั้นแหละ คุณจะต้องเลือกแล้วค่ะว่าคุณยังจะต้องการโชคชะตาแบบเดิม เขาคนเดิม กลับมาเป็นภาระทางความรู้สึกของคุณอีกครั้งหรือเปล่า